ดินแดนพวกนั้น มันช่างสูงเหลือเกิน แต่ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสูงได้แค่ไหนกัน ข้าต้องออกเดินทางแล้วล่ะ ว่าการเดินทางของข้า มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้ว ข้าต้องไปแล้วล่ะ ข้าคงจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน นี่มันซากหมานี่นะ แต่ข้าก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่นมันอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันโดโดเล็กนี่นะทำไมโดโดเล็กมันถึงมาสลบตรงนี้ได้ ข้าอยากจะรู้เหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สงสัยข้าคงต้องดูหน่อยแล้ว ข้าต้องลองให้อาหารมันหน่อย ฮะ มาตื่นแล้วเหรอ แถมแกไม่ทำร้ายใครด้วยสินะ หรือว่าข้าเป็นเผ่าโดโดเล็ก แกคงจะคิดอย่างนั้นใช่ไหม ข้าขึ้นตัวแกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีกสินะ ทำไมข้าถึงขึ้นตัวแกไม่ได้ แกเป็นโดโดเล็กสายฟ้าสินะ แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ข้าเคยได้ยินว่าแต่ก่อนแกเคยอยู่กับแสนเร็วมาก่อนนี่นะ แต่ตอนนี้แกกลับชาติมาเกิดใหม่เหรอ ข้าคิดว่าแกเป็นสายพันธุ์ที่โตไวมากเลยนะ ข้าบอกไม่ถูกจริงๆ แต่อย่างน้อยข้าก็ได้เจอแก ข้ากับแกก็คงจะต้องไปด้วยกันสินะ ข้าคิดว่า แกคงหิวสินะ ว่าไหม งั้นเจ้าตามมาเลย ตามมา ตามมาเลย ข้าคงจะชอบน่าดูเลยล่ะ กระโดดลงไปพร้อมกันเลยนะ ไป ข้าคิดว่าข้าชอบนะ แกโดดลงมาไวมากเลยนี่นะ แถมแกยังหิวอีกต่างหาก ข้าชอบมากเลยล่ะ ข้าไม่อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ข้าคงต้องลงไปดีกว่า แกคงจะตามข้ามาด้วยสินะ ตามมาหรือเปล่า ถ้าเสียงเท้าแบบนี้ แกคงจะตามข้ามาสินะ ข้าคิดแบบนั้น นี่แกหิวอีกเหรอ รีบตามมาสิ แกไม่มีอาหารสินะ ข้าคงมีอาหารไม่มากให้กับแกหรอก แกเป็นโดโดเล็กตัวผู้ด้วยสินะ นี่มัน อะไรกันเนี่ย ตายซะ กินมัน โดโดเล็กกินมันเลย ดีมาก ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้เคียวเล็บของทาโคนิโอ ดีเหมือนกัน งั้นว่ายน้ำตามมาเลยดีกว่า แกคงจะชอบน่าดูเลยล่ะ แกว่ายน้ำตามมาได้สินะ ตรงแผ่นหิมะ ดีแล้วล่ะ ตามมาเลย ข้ารู้สึกว่าจะเจอสัตว์ที่คล้ายกับข้าเยอะมากเลยนะ สัตว์สีฟ้าคืออะไรกันแน่เนี่ย แกคงหิวสินะ มา ข้าคิดว่าแกเป็นตัวกินอะไรที่เยอะมากๆเลยล่ะ ไม่ต้องไปสนหรอก นี่แก แกกัดแมงมอสตายเหรอ นี่แก ฆ่ามันเลย ไอหมาตัวนี้ กินมันซะสิ ขยับปากอยู่นั่นแหละทำไมแกถึงไม่กินล่ะ ข้าคิดว่าแกคงจะต้องตามข้ามาตลอดทางเลยสินะ ตามมาเลย ข้าคิดแบบนั้นแกตามมาไม่ทันสินะแกขึ้นไม่ได้งั้นเหรอ แกคงจะขึ้นไม่ได้สินะตามข้ามาตรงนี้เลย แกมาอยู่ที่นี่ก่อนแกมาทางนี้ ดีมาก แล้วแกก็ต้องขึ้นมาทางนี้อีก แกนี่ฝีเท้าไวมากเลยนะ แกหน้าขาวมากเลย ข้าอยากจะให้แกเป็นหน้าสีน้ำเงินและหน้าสีฟ้าจังเลย ข้าคิดว่าข้าได้แกมาก็โอเคแล้ว แสนเร็วในแต่ก่อนคงจะคิดถึงแกแทบแย่เลยล่ะ นี่มัน โดโดเล็กสายฟ้าอีกตัวหนึ่งนี่นะ ตายแล้วนี่ ฮะอย่าบอกนะเจอหมามา นี่แกเจอหมางั้นเหรอ ตายซะ ตายซะฮะนี่มันอัลฟาหมานี่นะ รู้อะไรไหมพี่น้องของแกเนี่ยข้าเห็นกับตาเลยแกก็น่าจะเห็นอยู่ใช่ไหม งั้นแกตามมาเลย ตามข้ามาเลย ยังตามข้ามาได้อยู่สินะ ตามข้ามาเลยข้าคิดว่าผ่านตรงนั้นไปก็จะผ่านพ้นเมืองหิมะแล้วล่ะฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่แก ข้าเจอเผ่างั้นเหรองั้นลุยกันเลย ไม่ต้องไปกลัว ฆ่ามัน นี่ไงฆ่ามันเลย ฆ่ามันซะ ฆ่ามัน แม้กระทั่งทีเล็กด้วย ปล่อยมันเลยฆ่ามัน นั่นแหละฆ่ามันเลย ยิงมันซะ ดีมาก ข้าชักจะชอบแกมากขึ้นแล้วข้าได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่ง นี่มันหมาป่านี่นะกัดกันอยู่เหรอ หมาป่ากำลังกัดกันอยู่สินะ โดโดเล็กที่เจอวันนั้นข้าก็ใช้ลูกดอกยิงแกตายเหมือนกันนะ พ้นเมืองหิมะแล้วสินะ เข้ามาฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ปล่อยมัน นั่นแหละดี เดี๋ยวล่ะฆ่ามันเลยแกตามข้ามาอยู่ใช่ไหม เข้ามา ดีมากนี่สินะ ดินแดนนี้เองเหรอ ดินแดนแห่งเส้นทาง ข้าก็ผ่านมาแล้วล่ะ ตามข้ามาเลยดีกว่า ตามมาเลย นั่นอีกตัวหนึ่งนี่ นี่โดนอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ อันตรายนะเนี่ยระวัง นี่อีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย แม้กระทั่งพวกเดียวกันเองยังต้องฆ่ากันเลยเหรอ ข้าต้องเชื่อแล้วล่ะ ตามมาเลยตามมาเลย กระโดดลงมา กระโดดตามมาเลย ไม่ต้องกลัวหรอกนะ นั่นแหละดีมาก ดูน้ำนี่สิ สวยงามจังเลยนะ แกว่างั้นไหม ลงน้ำเลยดีกว่า แกเป็นตัวเล็กที่ตัวเล็กมากเลยนะ เห็นว่าแกลอยน้ำนี่ แกไม่ได้ยืนบนน้ำแต่แกลอยน้ำอยู่ ตามมาเลย ข้าจับตัวเล็กตัวนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแค่ไหนแล้ว ตามข้ามาตามข้ามา ตามข้ามาเลย รู้ไหมที่ข้าให้แกตามมาถึงนี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าข้าต้องการที่ขี่ไงล่ะ ข้าจะไปบอกหัวหน้าของข้าก่อนว่าข้าจับแกได้ ข้าไปเจอแกสลบมา ตอนที่แกสลบเนี่ย แกคงจะหิวน่าดูเลยสินะ แกว่างั้นไหม ไปกันเลยดีกว่า แกคงจะตามข้ามาอยู่สินะ เดี๋ยวล่ะ ข้าจะเดินทางน้ำด้วยกันนะ ข้าจะให้แกเข้าทางนี้ดีกว่า คงจะเป็นเรื่องที่ง่ายดี ตามมาเลยตามมาเลย นั่นแหละดีมาก เข้ามาเข้ามา เข้ามาสิ ทำไมแกถึงไม่เข้ามาล่ะ นายท่านคะ ข้าจับโดโดเล็กได้ค่ะ โดโดเล็กงั้นเหรอ ข้าไม่เอาแล้วล่ะ ในกองทัพของข้ามีเยอะล่ะ เจ้าไปเถอะ ว่าแต่เจ้ามาที่นี่เพื่อมาเอาอะไรล่ะ ที่ข้ามาที่นี่เพื่อข้ามาเอาที่ขี่ด้วยค่ะ อย่างนั้นเหรอ ไม่มีปัญหา ที่ขี่โดโดเล็กสายฟ้า ข้ามีแน่นอน เดี๋ยวข้าจัดให้ ขอบคุณมากค่ะนายท่าน ไม่ต้องห่วงหรอก ก็เป็นคนกันเองไม่ใช่เหรอ ค่ะ นายท่าน ข้าเอาที่ขี่มาให้เจ้าแล้วนะ ข้าได้ที่ขี่ของเจ้ามาแล้ว นี่ไง เป็นที่ขี่ที่โอเคมากๆเลยล่ะ งั้นข้าขอขี่เจ้าไปเลยดีกว่าได้ไหม ข้าคงจะชอบเจ้าน่าดูเลยล่ะ ข้าขอขี่เจ้าดีกว่านะ ขึ้นไปเลย เจ้านี่เดินคล่องดีนะ ข้าชักจะชอบแล้วสิ ไปกันเลยดีกว่า ข้าคิดว่าข้าอาจจะแต่งหน้าให้เจ้าเป็นหน้าสีน้ำเงินหรือหน้าสีฟ้าเหมือนกันก็ได้นะ นี่มันทีเล็กนี่นะ ทีเล็กกับคาคินอสสู้กันเหรอ นี่แก ตายซะ ตายไปซะ คาคินอส ข้าคิดว่า แกคงจะหิวมากๆเลยสินะ เดี๋ยวข้าพาไปดีกว่า ตรงนี้มีช้างสองตัวด้วยสินะ ข้าคิดว่ามันคงจะไวมากๆเลยล่ะ ทีเล็กนี่นะ แกตายซะ ตายไปซะ ไม่ต้องร้อง กาลิมิมัสวิ่งเร็วมากเลย เป็นสายพันธุ์ speed เหรอเนี่ย นี่มัน เตโกนี่นะ ข้าไม่อยากจะยุ่งกับมันเลย ข้าคงจะต้องหลีกเลี่ยงมันไปดีกว่า ฮะ นี่มันคนด้วยนี่ นี่แก ไอ้พวกคนบ้าเอ้ย แกต้องการอะไรกันแน่ฮะ ตายไปซะ ดีโลก็เหมือนกัน งั้นแกเจอสายฟ้าหน่อยเป็นไง เจอสายฟ้าหน่อยเป็นไงแกตายซะ นี่มันช้างนี่นะข้าเจอความสวยแล้วล่ะ แล้วก็มีพาราซอลด้วยอัลฟาพาราซอลนี่ ข้าไม่อยากจะยุ่งกับมันจังเลย ข้าจะปล่อยแกไปนะ แต่แกอย่ามายุ่งกับข้าแล้วกัน แต่เกิดว่าแกอย่ามายุ่งกับข้าอีกแกเรียกพวกมาด้วยเหรอ แกคงจะตามข้ามาไม่ทันสินะ ถ้างั้นก็ดีเลย ตามข้าทันไหม หวังว่าแกคงจะไม่ตามมาสินะ ข้าเจออัลฟาสไปโนด้วยแล้วก็มีไอ้เข้เลี้ยงด้วยเหรอ ไอ้เข้เลี้ยงนี่น่าจะตายไปซะ เขาว่างั้นนะ เข้เลี้ยงของบ้านใครก็ไม่รู้ล่ะ ข้าไม่สน นี่มันสไปโนนี่ มันวิ่งไวมากเลย ข้าต้องหนีสไปโนก่อนแล้วล่ะว่าสไปโนอัลฟามันกำลังตามมาอยู่ไหม มันคงไม่ตามแล้วนะ ข้าคิดว่าแบบนั้น ข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆเลยล่ะ ที่ข้าได้เจอแก ข้าจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเพิ่มแล้วล่ะข้าคิดว่าแกน่าจะหาปลากินด้วยนะ หาปลากินในน้ำที่มันไม่ลึกมากเท่าไหร่ แกเจอปลาไหมล่ะ ข้าคิดว่าแกเจอปลาแล้ว กินมันซะ นั่นไงเห็นไหมล่ะ แกเห็นปลาเรียบร้อยแล้วสินะเดี๋ยวข้ามาทางนี้ดีกว่า เปิดประตูหน่อยเปิดเลยครับนายท่าน เข้าใจนะ นี่มันหุ่นยนต์นี่นะ หุ่นยนต์มาแล้วเหรอ ดีเหมือนกันเลย นายท่านเอาอะไรมาเหรอครับโดโดเล็กล่ะ โดโดเล็กงั้นเหรอครับว่ายังไงล่ะเจ้าเอาโดโดเล็กมาเหรอใช่แล้วล่ะข้าเอาโดโดเล็กมาอย่างนั้นเองหรอกเหรอข้าคงคิดว่าเจ้าเจอมันมาจากเทือกเขาสินะใช่แล้วล่ะข้าเดินเล่นแล้วข้าก็เผลอไปเจอมันล่ะอย่างนั้นเองหรอกเหรองั้นก็ดูแลมันให้ดีแล้วกันนะอย่าให้มันตายซะละข้าก็คิดว่างั้นแหละข้าก็ไม่อยากให้มันตายหรอกสัตว์ระดับนี้ข้าจับมาก็ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าชอบก็ดีแล้วล่ะหวังว่าเจ้าจะต้องดูแลมันให้ดีนะเพราะแต่ก่อนข้าเคยมีตัวแบบนี้เหมือนกันเป็นตัวเล็กธาตุสายฟ้าเหมือนกันแหละแต่มันตายไปแล้วเพราะไอ้เผ่าสีส้มอย่างนั้นเองหรอกเหรอน่าเสียดายจังเลยข้าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เลย นั่นแหละที่ข้าจะให้เจ้าระวังมันไว้ล่ะแน่นอนข้าต้องระวังอยู่แล้วโอเคข้าคงจะต้องขึ้นเจ้าไปล่ะนะเจ้านี่ดูสวยงามมากเลยนะ ข้าชอบเจ้ามากเลยล่ะ นี่แก เข้ามาเลย ตายซะ ตาย แกนี่อืดเป็นบ้าเลยนะ ขอหนังแล้วกัน ข้าจะได้เอาขนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ข้าชอบสงสัยข้าได้ของดีมาแล้วล่ะข้าคิดว่าเจ้ากับข้าคงต้องเดินเล่นดีกว่านะตรงนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่สวยงามมากๆเลยล่ะข้าชอบเหมือนกัน นี่มัน ดิโลสู้กับคอมปี้นี่นะ มันต้องตายซะ ตายไปให้หมด ข้าไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแต่ข้าต้องไปหน่อยแล้วล่ะ นี่มันอาราเนโอนี่นะ ฆ่ามันซะ รวมทั้งงูด้วย แล้วก็มีดีโนตัวนี้อีก ฆ่ามันซะ นี่มันพาราเซอร์นี่นะ ป่าหนองคลองบึงแกคงไปได้หมดสินะ แค่แกรีบไปเท่านั้นเอง คงจะไม่มีอะไรมากสินะแล้วมันงูใหญ่นี่นะ งูขนาดใหญ่เลยนี่ นี่เจ้าเห็นไหม งูใหญ่นี่นะ ฮะ ตรงนั้นบาดมาเธอร์นี่ อะไรกันน่ะ ข้าต้องรีบไปฆ่ามันแล้วบาดมาเธอร์ตัวนี้ นี่ไง นี่ไงแก แกตายซะ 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 ตายซะ ตายไปหมดซะ ตายไปซะ ตายไปซะเจอสายฟ้าหน่อยเป็นไงเล่า เจอสายฟ้าไปหน่อยเป็นไง ตาย ขอให้ตายก็คือตายไงเล่า ตายซะ ขอให้ตายไม่ใช่เหรอฮะ นี่มัน ตายยากจริงๆเลยอ่ะ แก เป็นตัวบ้าอะไรกันแน่ ฮะ เมื่อไหร่แกจะตายสักที นี่แกยังตามข้ามาอยู่อีกเหรอ ตายซะ ตายไปให้หมดซะ อ้าวข้านึกว่าปีรัญญาที่ไหนได้ที่ไหนได้เป็นบูลด็อกเองเหรอ แล้วก็มีปลาแซลมอนเพียบเลยล่ะตรงแถวนี้ ตรงนี้มีบาริโอนิกอัลฟาด้วยดีนะ ข้าต้องรีบไปหน่อยแล้ว เพราะว่าข้าไม่อยากจะฆ่าพวกอัลฟาเลย แต่อย่างน้อยข้าก็จับแกมาได้ก็โอเคแล้วล่ะ แกคงจะพอใจกับงานของข้านะ หมู่บ้าน เขาสร้างตรงแถวนี้ด้วยเหรอ แถมมีอัลฟาดีโลอีกด้วย ไปซะ ข้าต้องไปหลายๆที่ ไม่รู้ว่าข้าต้องทำอะไรบ้าง ถิ่นต้นไม้แถวนี้ ก็ถือว่าเป็นถิ่นที่ดีนะ ข้าชอบจริงๆเลยล่ะ ข้าต้องรีบไปหน่อยแล้ว เดินทีต้นไม้หักเลยเหรอ ถิ่นนี้เป็นสุสานหินสินะ ถึงบริเวณสุสานหินแล้วสินะ ข้าคงต้องลงไปเลยดีกว่า เผื่อจะได้เจออะไรบ้าง นี่มันอัลฟาเต่านี่นะ ข้าเห็นอัลฟาเต่าด้วยล่ะ ต้องรีบหน่อยแล้ว ข้าดีใจมากเลยที่ได้เจอเจ้า ข้าชอบเจ้านะ นี่มันอัลฟาสามเขานี่นะ ที่แกสู้กับอัลฟา อัลฟาสกัดตั้งสี่ห้าทีกว่าจะตาย นี่มันดีโลนี่นะ กำลังรังแกเอเลน่าอยู่เหรอ แกตายซะ บ้าจริงๆ ไอ้พวกที่รังแกชาวบ้านเนี่ยมันต้องตายแต่ไอ้พวกที่มันชอบฆ่าชาวบ้านมันก็ต้องตายอยู่ดี ข้าเกลียดมากเลย ข้าไม่รู้ว่าข้าจะไปที่ไหนแล้ว ข้าไปเรื่อยๆยังดีสักกว่า หลายสิ่งหลายอย่างข้าต้องเดินทางไปนะ ข้าเจออูฐด้วยล่ะ นี่มันอูฐนี่นะ ที่หลายที่ล้วนเป็นถิ่นที่เราต้องอาศัยมันอยู่นะ ข้าคิดว่างั้น เห็นไหมโดโดเล็ก ข้าคิดว่าแก คงจะต้องทำแบบนั้นแหละ อัลฟาดีโลอีกนี่นะ ตายซะ อัลฟาดีโลมีหลายตัวจังเลยอ่ะ ฆ่ามันซะ เจอเยอะมากเลยล่ะ ตรงนั้นมีฉลามด้วย ข้าคงต้องจับมันแล้ว มีมอสช็อปด้วยนี่นะ มันมีสัตว์หลายตัวเกิดนะ ตรงแถวนี้ ข้าวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า พวกเราทั้งวิ่งทั้งเดินนั่นแหละ ข้าคงต้องไปทางหนึ่งแล้วล่ะ ข้าคงไม่อยู่ให้โง่หรอก อันตรายมากๆเลยล่ะ หินตรงนี้จะเป็นน้ำที่โอเคมากๆเลยล่ะ มันมีบีเวอร์อยู่ด้วยนี่นะ ตายซะ ไอ้พวกบีเวอร์ ตายซะไอ้ปิรันย่า แก ข้าคิดว่าข้าน่าจะเหมาะกับบ้านตรงนี้นะ บ้านตรงนี้ก็โอเค แต่ข้าคิดว่ามันมีจระเข้เยอะไปหน่อย ข้าคิดว่างั้น เจ้าต้องการอะไรบ้างล่ะ ข้าต้องไปหาเกาะนั่นแล้ว ข้าต้องรีบไปแล้วล่ะ เกาะที่นั่น ก็เป็นถิ่นที่สวยงามด้วยดิ รู้อะไรไหม แกเดินตามซอกแบบเนี้ย มันก็โอเคนะ ตรงนี้แหละคือสถานที่ข้ากับแสนเร็ว เคยมาต่อสู้กันที่นี่ เห็นหรือยังล่ะ นี่คือสถานที่ที่เคยต่อสู้กันมา ข้าคิดว่ามันสนุกดีนะ ตายซะ ข้าคงต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ ข้าไม่อยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้น ต้องรีบหน่อย อีกนิดเดียวเดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะ ข้าต้องรีบขึ้นไปก่อนแล้วล่ะ ในที่สุดก็ถึงบ้านจนได้สินะ เห็นไหม เจ้าอยู่กับมาติคอไปก่อน ว่าไงแองเคโลว่าไงหมี ไม่ต้องตามมาหรอกหยุดก่อนไม่ต้องตามมาเจ้าอยู่ตรงนี้แหละข้าได้สมาชิกใหม่มาเรื่อยๆสินะข้าไม่รู้ว่าข้าจะต้องทำยังไงต่อไปแล้วอยู่ตรงนี้ก็โอเคถิ่นที่สวยงามข้าไม่รู้ว่าข้าจะต้องเจอตรงไหนแต่เจ้าตัวกรงเล็บแกมาได้ยังไงกันใครอนุญาตให้แกมาข้าต้องเอาแกไปหน่อยแล้วรบกวนหน่อยนะโดโดเล็กข้าต้องจัดการมันซะและข้าก็ต้องฆ่ามันแกอยู่ไหนแล้วข้าต้องอ้อมต้นไม้ดีกว่าข้าขี้เกียจพังต้นไม้ตายซะแกจงตายซะแถมตอนนี้ยังมีฝนตกด้วยสิแกคงจะสบายใจแล้วล่ะในที่สุดข้าก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นหลายตัวแล้วแต่ข้ายังหาคนไม่ได้เลยข้าไม่รู้จะหาคนได้จากที่ไหนดีคนข้าต้องหามาจากไหนข้ายังหาไม่เจอเลยนั่นมันคอยาวนี่นะที่นี่ข้าก็ชอบว่ายน้ำเล่นนะแต่ข้อเสียของมันก็คือจะมีพวกปิรันย่าอยู่ไงที่นี่ก็จะเป็นที่เล่นของข้าล่ะที่วิ่งเล่นของข้าแต่ข้าก็ดีใจข้าดีใจจนบอกไม่ถูกแล้วนี่แกแกจะจองล้างจองผลาญข้าไปถึงเมื่อไหร่กันตายซะข้าคงต้องวิ่งเล่นที่บ้านของข้าก็มีกังหันลมแค่ตัวเดียวเองของของข้าไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่อย่างน้อยข้าก็อยู่อย่างสบายแล้วล่ะข้าคิดว่าข้าอยากนั่งสักแป๊บหนึ่งดีกว่าเผื่อว่าจะเจอเรื่องอะไรดีๆบ้างล่ะข้าก็คิดว่าอย่างนั้นนะจริงไหมพวกนายพวกนายทั้งหมดข้าดีใจเหลือเกินและอีกอย่างหนึ่งข้าก็ชอบด้วยล่ะขอบใจพวกนายมากๆนะที่ทำให้ข้าอยู่ถึงทุกวันนี้ได้ขอบใจมากโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ